กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ว่างเว้นหยุดกันไป1วันนะครับช่วงนี้ก็วันเว้นวันนะครับ FC นะฮะดูตามสถานการณ์นะครับ <laughs> ดูตามสถานการณ์ผมก็เกินๆบอก FC ไว้นั่นแหละนะก่อนหน้านี้ แต่ก็ เหมือนจะมีนะเมื่อวานแต่ก็ไม่มี <laughs> เนื่องจากแบบ หาพระใหม่ ได้ไม่กี่องค์นะฮะแต่วันนี้ก็คือ ก็ตะเวนนะครับตามหาพรรคพวกกันนะครับตามบ้านโน่นนี่นั่นนะครับผมก็ไม่ใช่แบบว่าชาวบ้านจ๋าๆหรอกนะครับผมนะฮะเดี๋ยวจะบอกโอ้โหภาพบ้านอะไรเอามานิทานกันนะฮะก็บ้านพรรคพวกคนที่เล่นเนี่ยที่เขาไปตะเวนหามานี่แหละครับบ้านนักเล่นนัก สะสมนี่แหละครับผมนะฮะไม่ใช่ชาวบ้านที่แบบ ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรนะครับผมจะบอกว่าเวลาเราไปหาพระตามบ้านกับชาวบ้านที่เขาแบบไม่เป็นพระไม่อะไรเนี่ยบางทีอ่ะการซื้อหาอะไรต่างๆเนี่ยลำบากกว่า ยากกว่าการที่ เราซื้อเซียนหรือว่าซื้อพรรคพวกที่ว่าเป็นนักเล่นด้วยกันอีกนะฮะ FC ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่อยู่ในสายเนี่ยในการเล่นพระเครื่องเนี่ย น่าจะรู้ดีนะฮะบางทีเดี๋ยวนี้นะยิ่งโอ้โหมีโทรศัพท์มือถือกันนะฮะ พอโอ้โหมี หลวงพ่อเงินดูเก่าๆหน่อย search เลยนะ search ใน Google เลยนะฮะองค์หนึ่ง5 ล้าน10 ล้าน <laughs> ซื้อกันไม่ได้หรอกครับนะครับ FC นะฮะสู้แบบซื้อกับคนที่แบบเฮ้ย เราไป แบบรู้ใจกันสายอาชีพเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยพรรคพวกกันเงี้ย จะสะดวกกว่านะครับในการที่ว่าต่อรองราคานะฮะ ซื้อมาได้แบบมีกินมีบวกผลกำไรกันง่ายกว่านะครับ FC นะฮะนี่คือก็เล่าสู่กันฟังนะครับ FC ว่าการหาพระของผมนั้นเป็นยังไงนะครับส่วนใหญ่จะเน้นตามตลาดพระหรือตามคนที่นักเล่น เป็นส่วนใหญ่นะฮะตามคนเก็บสะสมชาวบ้านก็มีอยู่บ้างนะก็มีอยู่บ้างนานๆทีนะครับผมนะฮะแต่ก็ต้องบุกเหนื่อยหน่อยนะครับ FC นะฮะไม่เหมือนกับเราซื้อคนที่รู้ใจกันแบ่งปันกันนะครับ FC นะฮะวันนี้มีอะไรมาหลอกมารีวิว FC ให้ FC ดูบ้างนะฮะนี่ก็มีพระขันนี่ผมเคยลงไปดูนานแล้วนะครับผมนึกว่าขายไปแล้วนะก็ยังอยู่นะครับผมก็บางทีเบอร์นะฮะ เนี่ยรู้สึกจะมีคนถามผมก็นึกมีใครมันมาถามผมเนี่ย ก็บอกขายไปแล้วนะ <laughs> นึกว่าขายไปแล้วยังไม่นั่นนะฮะแล้วก็มีของที่ว่าหลุดจองเหมือนกันนะมีหลุดจองเนี่ย1 องค์2 องค์นี่หลุดจองเนี่ย3รายการเนี่ยผม เอามานั่นใหม่นะครับนะฮะ ก็ บอกเจ้าของแล้วนะครับผมนะฮะ แล้วก็มีของใหม่เนี่ย มีหลวงพ่อเงินพิมพ์คิตาอันนี้เขาเล่นหากันเป็นกรุ วัดใหม่คำวันพิมพ์ขี้ตากุวัดใหม่คำวันนะฮะ FC อยากรู้ประวัติอะไรที่ชัดเจนก็ลอง search ได้ในทาง Google นะครับผมมีพิมพ์นิยมนะฮะเก่าๆนะผิวออกกรุเลยนะครับผมมีพิมพ์อันนี้ พิมพ์ขี้ตา กุวัดขวางนะครับพระปิดตาสำริดหลวงพ่อเดิมหลวงปู่ศุขนะแล้วก็จอบ นี่ฮะหลวงพ่อเงินนะฮะมาใหม่นะครับอ่ะไปดูของเก่า ของที่เคยลงกันก่อนนะครับผมก็ไม่ใช่ว่าเก่าหรอกคราวนี้คนยังถามกันอยู่เรื่อยๆนะครับคนเคยถามกันนะ <clears throat> พระขันนะครับผม นี่นะฮะ เก่าเก็บนะดูสภาพนะ ความเป็นผิวหิ้งเก่าเก็บนี่ฮะเก่านะเป็นเนื้อทองเหลืองนะฮะเก่าปึ๊กเลยนะแหมถ้าเป็นพระนี่ก็คือแบบนะ บอกอายุกันไม่ถูกเลยบอกราคาไม่ถูกจะเป็นหลวงพ่อเงินเนื้ออย่างนี้นะฮะ เนื้อโลหะทองผสมนะครับผม นี่ นะครับพระขันนะฮะไม่รู้ เกจิไหนหรอกครับนะ FC จานเจออะไรก็ไม่มีนะเล่นกันเป็นของเก่าแล้วกันนะผิวหิ้งเก่าเก็บนะ พระขันนะครับผมนะฮะเอาเท่าไหร่ดีนะของเก่าๆนะหนักปึงเลยนะครับ FC ค่าส่งน่าจะ หนักแหละนะครับผม เอา 2,500 นะครับอ่ะ 2,500 แล้วกันนะฮะพระขันนะเก่าๆนะขายก็เป็นของเก่านะครับ FC นะฮะไม่รู้เกจินะหรือเขาอาจจะทำมาไว้เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ พระขันทำน้ำมนต์อะไรประมาณนี้นะครับของแบบนี้ก็มีเรียกว่าพุทธคุณในตัวอยู่แล้วนะครับผมถัดมาพระกิ่งนะครับพระกิ่งออกสำริดนะครับผมนี่นะครับมีเนื้อออกอย่างนี้เลยนะครับผม FC นะฮะคนก็ถามกันมาเยอะนะแต่ว่าพอดีติดจองไงนะครับผมนะติดจองนะครับผมกริ่งเนื้อออกสำริดนะครับนี่นะฮะ มีกิ่งนะแต่กิ่งเขาจะไม่แบบ จะไม่ดังแบบโอ้โหงางๆเลยนะ FC นะครับนี่ฮะเนื้อออกอย่างนี้นะครับ นะ ขยับไฟนิดนึง นะครับ น่ารักนะผิวหิ้งเก่าเก็บนะครับหิ้งเก่าเก็บเลยนะครับผมนี่นะใต้ฐานก็มีจานนะครับ FC นะฮะ มีจานนะครับผม นี่นะ น่ารักเลยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์แต่งนะฮะ กิ่งพิมพ์แต่งนะครับผม นี่นะฮะตอกลายนะครับผมตอกลาย ทั้งองค์เลยนะเก่าๆนะครับ FC นะ อันนี้เอา 3,000 แล้วกันนะครับ FC นะกิ่งองค์นี้นะครับผม อันนี้แสงเขาคอยจะทำให้ผิวผ้าดูเป็นเพี้ยนนะ FC นะ 3,000 นะครับผม ตามมาด้วยพิมพ์ขี้ตาอันนี้ผมได้มา2องค์เลยนะฮะให้ดูกัน2องค์เลยนะไม่ต้องลีลานะ พิมพ์ขี้ตากรุวัดใหม่คำวันนะ FC ลองไปหาข้อมูลกันดูมีรูปให้ดูเยอะนะครับผมแต่ว่า ตัวจริงๆเนี่ยอาจจะนะ FC ก็ต้องดูให้ดี นะครับ FC ต้องดูให้ดีตามประวัติเขาก็ว่า หลวงพ่อพิษนะสร้างแล้วก็เสกบรรจุกุไว้นะครับมีทั้งพิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตานะอันนี้เขาเป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายนะออกก็ดูคล้ายๆบางคานแหละนะครับผมนะฮะ คล้ายๆบางคานนะครับนี่นะฮะพิมพ์ขี้ตากรุวัดใหม่คำวันนะครับนี่นะครับ อันนี้ที่เห็นที่เขานั่นกันเลยเนี่ยพระเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าจะเหลืองและมีน้ำทอง กว่า อันนี้ทั่วไปนะที่เห็นนะที่เขาเล่นกันมานะครับ FC นะครับนี่นะ นี่นะครับผมใต้ฐาน นี่เป็นอย่างนี้นะครับผมมี2องค์เลยนะครับ FC หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตากรุวัดใหม่คำวันนะครับ นี่นะครับ เอาเท่าไหร่ดีนะเอาองค์ละ 2,500 แล้วกันนะครับ FC นะ องค์ละ 2,500 นะครับ ครับ ถัดมาพิมพ์นิยมองค์นี้โอ้โหนะจัดว่าเป็นพระเอกเลยนะครับผิวแบบกรุมาแบบนี้เลยนะครับนะฮะนี่อย่างกับผิวเนื้อหาอย่างกับกรุวัดขวางเลยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะนี่นะครับผมก็เป็นไปได้อย่างที่บอกแหละนะครับว่า พิมพ์นิยมเนี่ยบางครั้งก็มีโอกาสที่จะไปอยู่ในกรุวัดขวางได้นะครับผมนะฮะมีโอกาสเลยนะครับนี่นะฮะ นี่ นะครับอันนี้เป็นพิมพ์มาตรฐานนะองค์นี้เป็นพิมพ์มาตรฐานของกรุวัดขวางเขาเลยที่ว่าอยู่1ใน4พิมพ์6พิมพ์นะที่มีอยู่นะครับผมพิมพ์ขี้ตาฐานสูงนะครับผมนี่ก็แท้ดูง่ายสบายตานะครับ ส่วนนี้เป็นพิมพ์นิยมบางคลานนะพิมพ์มือหล่อนะครับ นะหล่อสุดคลาสสิกนะแล้วตรงนี้ดูตรงนี้นะครับ FC นี่ โอ้โหนะ เนื้อหายไปนะครับโลหะนี่เป็นสัญลักษณ์ว่าหล่อโบราณอย่างแน่นอนนะครับ เนื้ออย่างอร่อยเลยนะครับ FC นะฮะ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ FC นะน่ารักน่าใช้มากจุดจ่ายตังทั้งองค์เลยนะครับผม นะฮะผิวกุกุน่ารักอย่างนี้นะครับผม เอาเท่าไหร่ดีนะครับผม อันนี้เอามาทุนมาไม่แพงนะครับ เอาที่ 3,000 นะองค์นี้นะครับผมพิมพ์ขี้ตานะครับผม 3,000 นะครับส่วนพิมพ์ขี้ตากรุวัดขวางองค์นี้นะครับ เอาที่ 2,500 นะครับ 2,500 นะครับผมราคาเดียวกับ กูวัดใหม่คำวันเลยนะครับ FC นะฮะ ถ้าองค์ไหนที่ผมแบบเคยลงราคา ผิดไปอะไรไปก็ยังว่าแหละนะครับก็แล้วแต่นะฮะถ้าช่วงโปรโมชั่นก็อาจจะบอกถูกนะฮะถ้าบางช่วงผมออกแพงก็คือว่าเรากลับมาขายราคาปกตินะครับ FC นะฮะ ถัดมานะครับเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะครับผมอันนี้คนถามกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อันนี้นะฮะก็ไม่รู้ที่เหมือนกันแหละนะครับผมอันนี้แบบสำริดแน่นๆเลยนะฮะอันนี้บอกเลยว่าสำริดแน่นๆเลยนะครับผม นี่นะฮะ มีคนถามเยอะนะฮะปิดตาตรงนี้นะครับผมนะฮะ นี่นะครับ เอา 3,000 แล้วกันเอา 2,500 แล้วกันอ่ะ FC นะเอา 2,500 นะฮะปิดตาตรงนี้นะครับผม แล้วก็หลวงพ่อเดิมนะอันนี้ก็ดูผมก็ดูแบบ เขาเป็นปั๊มอะแต่เขาดูเหมือนกับว่าแปลกๆเหมือนกับว่าเขาปั๊มด้านข้างเนี่ย หายไปนะครับผมนะฮะแต่ก็ดูเก่าๆดีนะครับก็ไม่รู้หรอกครับว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับ FC อย่างนี้นะฮะหลวงพ่อเดิมเขามี A B C B E อะไรประมาณนี้นะครับนี่นะฮะฐานก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้มีจานนะครับ FC นะฮะ นี่นะครับผม นะฮะ นี่นะครับ หน้าตาก็มีตำหนินะครับผม แน่นอนแล้วครับสภาพนี้ไม่สวยนะถือว่าเป็นพระที่ไม่สวยนะแต่ได้ความคลาสสิกความเก่าเก็บนะความเก่าเก็บเลยนะครับหลวงพ่อเดิมนะฮะ องค์นี้เอา 2,500 นะเปิด 2,500 แล้วกันนะครับ FC นะฮะ วันนี้ถือว่าของได้ของดีราคาถูกนะครับมาแบ่งปันมารีวิวให้ FC ดูนะครับผม ถัดมานะครับเป็นหลวงปู่ศุขพิมพ์ตัดชิดได้มา2องค์นะครับ อันนี้องค์ซ้ายเป็นสำริดนะครับ องค์ขวานี้เป็นโลหะทองผสมนะฮะ นี่นะฮะเนื้อหรือว่าเนื้อฝาบาทนั่นเองนะองค์ขวานะครับบางคนเรียกเนื้อฝาบาทนะครับผม ดูสำริดกันก่อนเลยนะครับผมดูสำริดกันก่อนนะครับนี่ นะมีหล่อกันแบบนี้นะครับผมนี่ฮะเหมือนหักช่อเลยนะครับผมช่อใจใหญ่ๆนะครับผม อันนี้โอ้โหต่อรองอยู่นานเลยองค์นี้นะครับผมสำริดแน่นๆเลยนะครับเนี่ยฮะ สำริด แบบ นะ แบบจี๊ดๆเลยใครที่ว่าชอบพระเนื้อสำริด เนื้อแปลกๆนี่ไม่ผิดหวังเลยนะครับองค์นี้นะครับผม จี๊ดจ๊าดเลยนะครับผม นี่ เอา 3,000 นะครับองค์นี้นะครับสำริด แน่นๆจี๊ดๆเลยนะครับผม องค์นี้เนื้อโลหะทองผสมหรือทองฝาบาทแล้วแต่จะเรียกกันนะครับ เหลืองนะฮะเหลืองออกทองดอกบวบเลยนะครับผมนี่นะฮะ นี่เป็นอย่างนี้นะครับนี่ นะฮะ เก่าๆกันเลยนะครับ FC นะฮะ นี่ ใต้ฐานนะครับตรงที่ช่อนะ หล่อช่อนะครับหล่อช่อเดียวๆนะครับแบบนี้นะฮะ โลหะทองผสมไม่ใช่แบบ เป็นถาดๆนะคือเขาก็มี2แบบอะเป็นทั้งช่อเป็นแบบเป็นแผงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็แล้วแต่นะฮะสิ่งที่เรียนรู้กันมานะไม่มีใครเกิดทันนะครับไม่มีใครเกิดทันนะครับ เอาเปิด 3,000 เท่ากันนะครับ FC นะครับหลวงปู่ศุขพิมพ์ตัดชิดทั้ง2องค์เลยนะครับ นะเปิดตามทุนนะครับ FC มีพลังมีความรักความชอบกันแค่ไหนก็ทักทายกันมานะครับผม แล้วก็มาเป็น อะไรอะ วัดคลองขอมหรือเปล่านะครับพิมพ์บัวเล็บช้างนะครับบัวเล็บช้างนี่ครับผม กรุวัดคลองขอมนะครับนี่นะฮะข้างหลังก็มีจานนะครับนี่ฮะจานเปียกนะครับจาน จากหุ่นเทียนนะครับผมนะเขาก็จะมีทั้งหลังเรียบแล้วก็หลังจานนะครับผม นี่สภาพผิวกุเดิมๆเลยนะครับผม วัดคลองขอมนะ ใช่ไหมถ้าผิดขออภัยนะผมไม่ค่อยได้มานานแล้วนะแล้วดูเนื้อหาความผิวหิ้งเก่าเก็บนี่เอาลงมาจากหิ้งจริงๆเลยนะดูนะ ดูครับดูเนื้อสนิมดู สนิมขุมดูโลหะนะครับผมเนี่ยเดิมๆนะครับ FC นะฮะเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่ศุข นะฮะกรุวัดคลองขอมนะครับ นะ เอาเท่าไหร่ดีเอา 3,000 เท่ากันนะครับ FC นะฮะ 3,000 เท่ากันนะครับ ถัดมาสุดท้ายนะครับผมโอ้โหนะฮะ จอบเล็ก พิมพ์แข้งตรงนะจอบเล็กพิมพ์แข้งตรงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะฮะอันนี้ไว้สุดท้ายเลยนะฮะเนื้อเขียวปัดนะครับผมผิวหิ้งเก่าเก็บนะครับผมนี่ฮะ ดูห่วงนะครับผมนี่นะ ผมชอบพระที่แบบห่วงลักษณะ แบบไม่ต้องยืดยาวอย่างนี้มากเลยนะบางส่วนใหญ่เจอบางทีแบบห่วงยาวๆยืดๆแล้วก็ติดตรงมานะเป็นปากติ่งตรงนี้นะฮะ อันนี้แบบสั้นๆนะครับใหญ่ๆอุ้มๆนะ น่ารักน่าใช้นะครับ FC นะฮะน่ารักน่าใช้ จอบเล็ก หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่ หน้าตาเขาก็จะมีแบบ มีตำหนิหน่อยนะตาที่ว่าตาขวาหลวงพ่อเหมือนก็จะหล่อไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหล่อโบราณเลยนะครับเป็นเอกลักษณ์ของหล่อโบราณนะครับนะ เท่าไหร่ดีนะฮะจอบเล็กอันนี้นะครับผม เอา มาแรงนิดนึงนะฮะอันนี้นะครับ แหมอยากจะเปิดสัก 8,000 นะอันนี้นะครับจอบเล็กนะฮะ อันนี้เอา 4,000 แล้วกันนะครับ FC นะ จอบเล็กเอา 4,000 นะครับ ถือว่าชุดนี้ได้มา ไม่แรงนะเหมาๆรวมๆนะครับ FC นะฮะเพราะว่า อาศัยลูกอ้อนนะ FC นะฮะอาศัยลูกอ้อนผักพวกกันนะฮะบอกไม่มีของจะขายนะฮะ พี่น้องที่ส่ง มาทางไลน์เนี่ยผมก็ยังซื้ออยู่เรื่อยๆนะแต่ก็นานๆนะครับ FC เพราะมันหลายๆเรื่องนะครับผมบางทีมันก็มีอยู่ครั้งสองครั้งแหละนานมาแล้วที่ว่าผมซื้อผมโอนตังไปก่อนแล้ว คือมัน ไม่ได้พระ ส่งอะไรมาก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> ส่งพระมาซื้อหลวงพ่อเงินแล้วส่งพระผงมา <laughs> พระแบบพระป่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ มันอะไรไม่ได้เรียกร้องอะไรไม่ได้หรอกแจ้งความอะไรก็ไม่ได้หรอกครับก็เป็นมิจฉาชีพอ่ะคือตั้งใจมาทำเป็นแบบโอ้เป็น FC แฟนคลับเราอะไรอย่างเงี้ย นะครับ FC ผมก็เลย เบื่อเบื่อเข็ดๆนะจริงๆมันก็ไม่ใช่เงินมากมายหรอกนะเป็น 1,000-2,000 บาทอะไรเงี้ยแต่มันทำให้เราแบบ นะมันก็มากสำหรับผมนะ 1,000-2,000 บาทเนี่ยเพราะว่ากว่าจะขายพระขายอะไรได้มันก็นะต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับ 1,000-2,000 นี่ก็นะซื้อพระได้องค์สององค์เลยล่ะนะครับผมนะฮะผมก็เลยเบื่อๆนะไม่ค่อยได้ซื้อนะครับผมทูหาเองดีกว่านะหาเองแบบตามโน้นตามนี้นะครับผมราคาก็ไม่แตกต่างกันนะครับ FC นะฮะแล้วบางทีแบบเราได้เจอตัวจริงด้วยนะครับแล้วก็เตือนกันไว้เลยนะใน Facebook ตอนนี้มิจฉาชีพระบาดหนักนะครับมิจฉาชีพระบาดหนักนะครับ FC นะฮะการที่จะซื้อนี่ก็ดูที่ว่าไว้ใจได้นะครับนะฮะซื้อจากคนที่ไว้ใจได้นะครับผมพระจะดีไม่ดีนะครับจะเก๊จะแท้นะครับผม เมื่อ ผมบอกเลยน้องๆหลายคนนะบางทีเขาซื้อพระกันเนี่ย เขาไม่ได้กลัวพระเก๊หรอกนะเขาไม่ได้กลัวพระเก๊หรอกนะฮะคนที่เขาซื้อเนี่ยคือเขาชอบแล้วเนี่ยเขาอยากได้พระ ที่ตรงตามรูปนะ อยากได้พระที่ตรงตามรูปนะซื้อไปก็อยากจะได้องค์นั้นไม่ใช่เอาส่งมาม่าไปให้เขาอย่างเงี้ยนะ <laughs> ซื้อพระแต่ส่งมาม่าส่งถ่านไฟฉายไปให้เขาเงี้ยนะครับผมองค์ละ 2,000 3,000 เนี่ยบางทีก็เป็นเงินที่น้อยสำหรับบางคนแต่เวลาเขาโดน มากๆเขาก็เบื่อนะ เขาจ่ายเงินไปเขาต้องการได้พระองค์ที่เขาชอบนะครับผมนะฮะก็บอกกันไว้เลยนะครับสำหรับ คนที่จะขายพระนะครับผมนะฮะพยายาม เอารูปให้เหมือนให้ตรงที่ ให้ตรงองค์อ่ะจากที่ถ่ายรูปไปเขาดูนะครับอีกอย่างหนึ่งนะความเรียกว่า บางทีเงี้ย นะที่ผมเคยเจอนะ คือตกลงขายเราแล้วนะครับแต่เฮ้ย อันนี้คือตกลงขายเราแล้วนะ FC แต่ พออีกคนไปให้แพงกว่าก็ไปขายอีกคนหนึ่งนะฮะอันนี้คือผมจะไม่ทำเด็ดขาดนะต่อให้ใครปิดราคาถูก เหลือเชื่ออะไรยังไงผมก็ไม่มีทางที่จะเอาไปให้อีกคนเด็ดขาดนะครับ FC นะฮะ ก็ถือว่า นั่นแหละครับผมต้องยึดตามนี้เลยนะครับ FC นะฮะไม่งั้นเสียนะฮะเราก็ขายได้ครั้งเดียวนะครับนะฮะก็กราบขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แบบยังสนับสนุนอุดหนุนกันมาตลอดเลยนะพระที่ลงเนี่ยไม่ใช่ว่าขายไม่ได้นะ FC ลงไปอ่ะช่วงหลังเนี่ยแม้ผมจะลงวันเว้นวันหรืออาจจะติดกันเนี่ยก็คือขายได้ดีนะขายได้เกือบหมดทุกวันนะ ลงไปอาจจะเหลือองค์2องค์นะครับ FC นะฮะอย่างคลิปล่าสุดคลิปที่แล้วเนี่ยก็เหลืออยู่2รายการ3รายการแค่นั้นเองนะฮะเดี๋ยวก็เอามารีรันกันใหม่นะครับ FC ประมาณนี้นะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับหรือ add ไลน์ก็เบอร์นี้ได้เลยนะครับ add ไลน์ก็เบอร์ที่ผม บอกอยู่นี่แหละนะครับไปเพิ่มเพื่อนที่หมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะครับผม หรืออีกอย่างหนึ่งนะฮะ add ไลน์ที่ลิงก์ใต้คลิปที่ผมลงไว้นะ add มาได้เลยนะฮะกดมาได้เลยนะครับผมนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ทุกท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยกันท่านนะครับผม สวัสดีครับ